ลงผักจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้ อันนี้ลงได้ ลงได้พริกพริกนี่ลงได้ มาลงหลายต้นนะจ้ะพริก ลงได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะพริกนี่ แต่ว่าไอ้พวกนี้เพิ่งมาลงใหม่นี่จ้ะ อันนี้ใบแมงลักผักอีตูอันนี้ใบโหระพาจ้ะ สิลงแล้วก็สิหดน้ำมันจ้ะ เห็นบ่น้อเนาะ สิลงแล้วก็สิหดน้ำมันนี่แหละ มันหลาย หลายหลายคักที่จ้ะคุณนะ โอ้ยโทษเด้อ ไอ้บ้านพักกับหลังบ่ใหญ่เนาะหลังน้อยๆเอาเจาะ ต้นมันจ้ะ อันนี้ก็หดน้ำมันก็ขึ้นของมันเขาขึ้นทุก มันก็ ขึ้นของมันทุกปีบ่ได้ใส่ปุ๋ยยางขึ้นตามธรรมชาติของมันปลูกตาม ตามเจ้าของนี่ละจ้ะ ดินมันแบบ หลายคักดิจ้ะนี่นั่นน่ะ ปลูกที่ๆกันไปเพราะว่าพื้นที่มันไอ้บ้านพักมันบ่หลายมันบ้านพักมันบ่ใหญ่ ต้นพริกนี่ยังสดชื่นเลยนะสองต้น นี่ ปลูกฟังละซ้ำนี่ละจ้ะเห็นบ่ ประมาณยี่สิบต้นนี่แหละ เท่ากับแนวพื้นที่บ้านพักคือมันบ่ใหญ่เนาะ แต่พอไปปลูกข้างนอกอะแนวอากาศที่นี่เห็นพักกันถ้าเป็นพวกใบโหระพาหรือว่าใบแมงลักส่วนมากก็ยานมันตายนะถ้าปลูกไว้ข้างนอกนะ มันก็หนาวเนาะ อากาศถ้ายามคืนมันก็เย็นนะ นี่จ้ะนี่นี่ใบใบโหระพานี่ ก็ปลูกลงแล้วก็สิหดน้ำมันนี่ มีต้นพริกสองต้นปีนี้บ่รู้ว่าเม็ดถั่วมันสิร่วงลงไปบ่จ้ะเม็ดถั่วแขกอืมอยู่ฟังนี่ เม็ดถั่วเม็ดถั่วสีม่วงนะ ถั่วแขก ถ้ามันร่วงลงไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองโอเคนะจ๊ะ อันนี้ลงเม็ดผักอีตูเอ้ย ว่าผิดว่าว่ากับไอเม็ดผักซี่มันร่วงลงเต็มแล้วดิจ้ะพี่น้องมันสิขึ้นอยู่ดินี่เห็นมาต้นหนึ่ง มันกำลังสิขึ้นนะเพราะว่าเฮา ช่วงนั้นมันยังเย็นอยู่แต่มันเป็นบ้านพักมันก็ยังมันยังแบบ มันก็ยังใส่ได้ อันอุณหภูมิมันก็โอเคนะจ๊ะแต่ยามคืนมันสิเย็น นี่เม็ดผักซี่เต็มอยู่ผักซี่ลาวเฮา แต่สิลงใหม่ สิลงอัน ผักอีตูก่อน เม็ดผักซี่มันขึ้นมาแล้วต้นนึงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะทางรดน้ำแล้วมันอาจจะขึ้นมา ดินก็ดินก็ร่วงหมด ผักอีตูสิปลูกหลายจักหน่อยเพราะว่ามา มากินผักอีตูเนาะ ใบแมงลักนั่นแหละจ้ะ เอา บอกพิธีรีตองอีหยังมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันมาเอง รดน้ำ เอาลงดินไป อันนี้ต้นน้อยมันลงไปนะ ไปรอเบิ่งผลผลิต ต้นน้อยมัน เอาถ้าต้นน้อยข่อยสิใส่สองต้นให้มันขึ้นพร้อมกันนะจ๊ะ ต้นมันน้อยค่ะ เพราะว่า มันก็ขึ้นดินมันดีนะเราก็ซื้อดิน มันเป็นขี้งัว ขี้งัวขี้หมาก็ว่าไปนะจ๊ะเนาะ ฮัลโหลบักซิดา
Hej baksidan. Ding ding.
Anders. Kan du hämta den, vad heter den, slang?
Vatten.
Ja.
Varför?
Ja, vill vakna.
Varför?
Sluta, om plantera, inte vakna. แฟนแล้วยางมาเบิ่งเมื่อกี้ใส่เลยพอแต่ยางมาเบิ่งก็ใส่เลย ใส่ให้เราสายยาง สิหดน้ำมัน เอ้าเบิ่งต้นนี้เด้อ เดี๋ยวปลูกแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ปลูกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เราก็ย้ายเสียงห่างแน่ให้มันใหญ่ขึ้นมาเนาะนี่ นี่ใบแมงลักนี่จ้ะ ใบแมงลัก ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งรด หดน้ำนี่อีกอาทิตย์หนึ่งเม็ดผักซี่ก็สิแตกขึ้นมานี่ทางนี้ใบโหระพาจ้ะ นี่ละจ้ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวสิพาไปชม ข้างนอกน้ำจ้ะโอเคนะจ้ะเนาะ ปลูกผักแล้วปลูกผักแล้วก็มาเบิ่งสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่ย่อมๆปลูกไว้มันก็นี่แหละปลูกไว้ตั้งปีที่แล้ว นี่นี่ละจ้ะเดี๋ยวมันก็กำลังขึ้นเนาะ น้ำขึ้นก็ยังเย็นอยู่มันได้ขึ้นขึ้นในต้นซ้ำนี่แต่ว่าลางอันก็ติดดอกแล้วดิจ้ะถ้าเบิ่งก็ดีๆเนี่ยมันติดดอกแล้ว อืม นี่ละจ้ะอันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้วันนี้กะ พรวนดินเรียบร้อยแล้ว ก็บ่รู้ว่าอีหยังมันสิขึ้นแน่ เม็ดผักซี่ผักซี่ผักซี่กินผักอันหอมปอมนะจ้ะถ้าเบิ่ง มันสิขึ้นแต่ว่ามันขึ้นแล้วก็เลยไถก็เลยอันพรวนดินใหม่เบี้ยน้อยๆมันเพิ่นน่ะเห็นบ่จ้ะมันขึ้นแล้วดิมันมันขึ้นหลายแล้วตอนที่พรวนดินบาง อาทิตย์ที่แล้วน่ะ มันขึ้นหลายแล้ว ก็เลยพรวนดินทับมัน เอาดินใหม่มาใส่น้ำสามถุงจ้ะ มันขึ้นแล้วเบี้ยบันเม็ดผักหอมผักซี่ปอม แล้วสิพายางไปเบิ่งดอกกันผู้หม่อนนะจ๊ะ ดอกผู้หม่อนหรือว่าลูกพลัมติดดอกหลายปีนี้ขอให้ติดลูกหลายๆเด้อปีที่แล้วมันบ่ติดลูกจ้ะ อันนี้ดอกเชอรี่ ไอ körsbär จ้ะ ภาษาที่นี่เขาเอิ้น körsbär ปีที่แล้วก็ติดลูกหลายเติบหลายอยู่ เก็บกินสองเทื่อพุ่นละจ้ะเพราะว่ามันต้นยังบ่ทันใหญ่นะต้นมันเพิ่งปลูกได้จักปีวะ จำบ่ได้นี่ นี่ นี่ körsbär บักเชอรี่จ้ะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอันดอกทิวลิปสีเหลืองนำ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้โอ้ย อันนี้ดอกทิวลิปสีเหลืองจ้ะ อันนี้มันบานแล้ว มันสีแดงอยู่ฝั่งพุ่นสีแดงประมาณ สิบกว่าต้นนี่แหละจ้ะ นี่สีเหลือง สีเหลืองงามอยู่ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งดอกกัน ลูกพลัมเนาะจ้ะดอกผู้หม่อนมันติดหลายปานใด นี่จ้ะ ไอ้ดอกลูกพลัม ภาษาที่นี่เขาเอิ้นบอกกันผู้ม่อนนะจ้ะ มันเฮาก็เอิ้นลูกพลัมนั่นแหละนี่ มันติดดอกหลายปีนี้พี่น้องโอ้ยดกแท้ๆคุณติดดอกเต็มเลย ปีที่แล้วมันมันติดบ่หลายจ้ะปีที่แล้วได้กินบ่กี่ลูกเองมันก็ร่วงลงหมดเลย นี่ละจ้ะ โอ้ยติดลูกหลายค่ะ เออติดดอก ติดดอกแล้วก็สิติดลูกกันแหละนี่เบิ่ง จ้ะ โอ้ยปีนี้สุดยอดงางาก้องงาหักอีกคือปีคือสองปีที่แล้วเนาะอืมออกจนงาหักแกนมันดกหลาย นี่ โอ้ย มีสองต้นนี่จ้ะอันพันนี่พันนี่สีแดงจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกพันหนึ่งสีเหลือง อันนี้พันดอกพันนั่นพันพันหน่วยสีเหลืองจ้ะ อันพันหน่วยสีเหลืองนี่หวานหวานจนแบบ หวานจนแบบอืมแหดข้อนะจ้ะ <laughs> แหดข้อนะ นี่ต้นนี้กะต้นนี้มันต้นสูงต้นสูงเพราะเลยต้นนี้ต้นสูงก็ต้นบางหัน นี่ ต้นสูงแล้วล่ะต้นนี้ปีนขึ้นเอา อุ้ยติดดอกหลายคักต้นนี้ก็ดกปีที่แล้วผมมีกินสิบกว่าลูกดกคักนี่ นี่หัน หันกลับมาเบิง หันกลับมาเบิงต้นนี้ นี่อันนี้พันธุ์สีแดงจ้ะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นี่นะจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ